น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนแตงของเฮาซึ่งสวนแตงของเฮาเนี่ยก็ได้ลงคลิปไปแล้วตั้งแต่ช่วงที่ปลูกนะคะ ได้มาอัปเดตให้พี่น้องของเฮารู้กันถึงความเจริญเติบโตของเขาแต่ละช่วงแต่ละตอนของเฮานะคะ แตงกวาอายุสั้นเป็นพืชอายุสั้น ปลูกเองขายเองค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาได้มาให้น้ำทุกๆเช้านะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่า ลูกของแตงกวาที่เฮาบำรุงแล้วก็ดูแลรักษา ด้วยการใส่ปุ๋ยสูตรนั่น ฉีดสารกำจัดวัชพืชสูตรนี้แบบนี้นะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะติดดอกออกผลขนาดไหนนะคะ เพราะว่าสูตรของเฮาเนี่ยการปลูกแตงของเฮาก็มีสูตรอยู่ค่ะพี่น้องนี่เบิ่งนะคะ ตัวนี้เริ่มที่จะติดดอกออกผลแล้วค่ะพี่น้องนี่อุ้ยดกมากๆเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่เป็นจิมๆเลยจ้ะนี่ คลิปนี้เป็นภาษาท้องถิ่นเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่อยู่ภาคกลางกะค่อยๆฟังกันไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นแทบทุกขอเลยจ้ะพี่น้องนี่ เป็นทุกขอเลยนะคะ นี่คือการบำรุงดูแลรักษาของเฮาค่ะ คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ลงคลิปไปให้พี่น้องได้รับรู้ถึงการใส่ปุ๋ยสูตรใด พี่น้องย้อนไปเบิ่งใดเลยนะคะ นี่ความเจริญเติบโตของเฮาอายุสั้นได้อค่ะพี่น้องบักแตงเฮากะอายุแค่32วันก็ได้เก็บแล้ว รู้สึกว่าแตงช่วงนี้ก็สิประมาณ20วันได้ละมั้งนะคะ เพราะว่าจำบ่ได้ค่ะพี่น้องคร่าวๆเบิ่งเนาะกำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วยค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นสวนเงาะค่ะพี่น้องได้ลงคลิปไปแล้วเด้อผู้ใดที่ติดตามผลงานของเฮากะเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะคะการอยากจะบอกพี่น้องว่าพื้นที่ตัวนี้บางครั้ง ที่มันอยู่ในใกล้ๆกับต้นไม้แบบนี้ มันจะมีนกกระจิบน้อยมาเจาะระวังแต่ว่านกกระจิบน้อยจะมาจิกกินดอกที่ติดหน่วยน้อยๆนั่นนะคะ นั่นก็คือเหตุผลที่อันตรายไปบ้างนะคะ นี่ค่ะพี่น้องนี่เบิ่งหน่วยของแตงของเฮานะคะ มันจะจิกเอาบริเวณตรงนี้ มันจะเหลือแต่ลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้คือศัตรูของแตงของเฮานะคะ ขึ้นเครือดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอดูผลงานต่อไปว่าเฮาจะเฮ็ดแบบใด การฉีดพ่นสารเฮาก็ได้ฉีดอยู่ที่3วันฉีดที่หนึ่งถ้าเกิดว่ามีเพลี้ยมีแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่า เครือของแตงตกมาแบบนี้เฮาต้องจับขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง ต้องจับขึ้นแบบนี้เห็นบ่นี่หน่วยของเขาดกมากๆเลยจ้ะ สูตรปลูกแตงให้ลูกดกนะคะ สูตรปลูกแตงให้ลูกดก สูตรใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยที่เฮาใส่ช่วงระยะแรกๆให้มันงามนี่ก็คือปุ๋ยสูตร 18 12 6 นะคะ ส่วนช่วงที่กำลังเจริญเติบโตแล้วก็ช่วงที่กำลังออกดอกแบบนี้ จะเปลี่ยนปุ๋ยสูตรแล้วนะคะ จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยสูตรเสมอคือ 15 15 15 นี่มันจะทำให้แตงของเฮาลูกดกด้วยนะคะ อ้าว ยอดนี่เริ่มงอแล้วค่ะพี่น้อง มีหนอนนะคะ ถ้าเริ่มงอ เริ่มหยิกแบบนี้ แสดงว่าเขามีหนอน นี่ใบขาดกรุงกริ่งแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นยากำจัดหนอนได้เลยค่ะ ส่วนยากำจัดหนอนเฮานั่น เฮาจะใส่เป็นอิมาเมกตินนะคะ อิมาเมกตินเบนโซเอต ซึ่งสารกำจัดหนอนกำจัดแมลงตัวนี้จะได้ผลดีมากๆเลย บ่ได้เชียร์ยาค่ะพี่น้อง แต่ก็ได้ให้พี่น้องของเฮารับรู้นะคะ อุ้ย หนอนมี ขนาดฉีด 3 วันเด้อค่ะพี่น้อง 3 วัน 3 วันฉีดทีหนึ่งก็ยังมีหนอนอยู่นะคะ ส่วนระยะการปลูกของเฮาก็จะปลูกประมาณแบบนี้ค่ะพี่น้อง 10 เซนติเมตรต่อหนึ่งหลุม 20 เซนติเมตรต่อหนึ่งหลุมแบบนี้ก็ได้นะคะ ใบของเฮาต้องเอาออกนะคะพี่น้อง เพราะว่าแสงแดดจะได้ส่องถึงบริเวณที่เขากำลังติดดอกติดผลอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กำลังดกเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องปลูกหลายนะคะ ปลูกเฉพาะที่เฮาขายพอ เฮาขายเพียงพอของความต้องการของตลาดของเฮานะคะ ตัวนี้ทางเฮาก็ได้ขายเอง บ่ได้ส่งพ่อค้าคนกลางนะคะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ปลูกหลายเนาะ ปลูกแค่ประมาณสามซองด้วยกัน ถามว่าเฮาใส่สูตรใด เฮาใส่เมล็ดพันธุ์ยี่ห้อใด รู้สึกว่าจะเป็นกรีน ยี่ห้อของกรีน อะไรประมาณนี้แหละ เพราะว่าเพิ่นแบ่งขายค่ะพี่น้อง ทางเฮาก็รู้บ่ชัดเจนปานใด เพราะว่าเพิ่นจะออกมาจากกระป๋อง แล้วก็เพิ่นจะมาแบ่งขายเป็นซองละ 100 ทางร้านเขา จำได้แต่ว่ามีคำว่ากรีน กรีนข้างหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยากระป๋องของเมล็ดพันธุ์จะอยู่ที่อีกมุมหนึ่งของสวนของเฮานะคะ ก็เลยบอกพี่น้องชัดเจนบ่ได้ปานใดนะคะ การที่ให้ข้อมูลเฮาต้องมีข้อมูลที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่กล้าบอกว่าเป็นสายพันธุ์ใดนะคะ อันนี้พูดเว้าเพื่อไว้ เพื่อที่พี่น้องจะมาถามเฮานะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ช่วงระยะนี้ ระยะออกดอกออกหน่วยแบบนี้ควรงดการฉีดสารกำจัดแมลงไปสักประมาณ 2-3 วันก่อนนะคะ ก่อนที่แตงจะออกดอกแบบนี้ เฮาก็ต้องฉีดก่อนนะคะ พอออกดอกแบบนี้แล้ว เฮาก็เว้นวรรคไว้ประมาณ 3 วัน หรือถ้าเกิดว่าบ่มีหนอนบ่มีแมลง เฮาก็ต้องควรเว้นวรรคประมาณ 7 วันก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่คือเทคนิคของเฮาการปลูกแตง อยากให้แตงลูกดกแล้วก็ได้รับผลผลิตที่ดีนะคะ การที่เฮาสังเกตว่าแตงของเฮาเนี่ย มีแมลงรบกวนบ่ เบิ่งบ่ยากเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งใบ เบิ่งยอด ถ้ายอดของเฮาจะเป็นยอดกระจุกกระจุก แบบมีขี้หนอนอยู่บริเวณตรงยอดตรงใบของเฮาเป็นดำๆ น่ะก็คือหนอนกับแมลงได้รบกวนแล้วนะคะ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆ ออกมาลักษณะนี้ นี่คือบ่มีหนอนแล้ว นี่ใบนี้จะมีหนอนค่ะพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งใบมันจะขาดแบบนี้นะคะ ใบจะขาดกระรุ่งกระริ่งแบบนี้ แสดงว่ามีหนอน มีแมลงมารบกวนแล้วนะคะ ต้องฉีดพ่นด้วยสารกำจัดแมลงค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งนะคะ กำลังจะดกแล้วนะคะ พี่น้องนี่ มีลูกเยอะเลย เต็มต้นเลยนะคะ อีกหน่อยเฮาก็ได้เก็บขายแล้วค่ะพี่น้อง นำเงินสู่ครอบครัวของเฮานะคะ ก็ได้ปลูกถั่วกับแตง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอัปเดตถั่วในสายน้ำหยด ตอนนี้เป็นแตงในสายน้ำหยดค่ะ แตงในสายน้ำหยดนี่ดูแลแบบง่ายเลยค่ะพี่น้อง แค่เปิดน้ำ เปิดน้ำทิ้งไว้ แล้วก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น ไปเฮ็ดอย่างอื่นที่เฮามีเวียกมีงานหลายๆ เปิดทิ้งไว้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็บางคนบ่มีเวียกมีงานก็ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ทิ้งไว้สักประมาณ 40 ถึง 50 นาที เฮาก็ต้องมาปิดค่ะพี่น้อง กะว่ามันซุ่มเฮาก็ต้องปิดนะคะ สำหรับค้างของเฮานี่ บ่แม่นว่าปลูกใส่ได้เทื่อเดียวเด้ ใส่ได้เป็นประจำเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าแตงตัวนี้หมดอายุแล้ว เฮาก็จะมารื้อค้างอีก ไม้ไผ่เฮาก็ต้องเก็บไว้อีก ปลูกต่อไปได้นะคะ บ่ได้มีการลงทุนมากมายอีหยังเลยค่ะพี่น้อง แค่เฮาซื้อเมล็ดแตงซองละ 100 มาปลูกนะคะ เมล็ดแตงก็ต้องมีคุณภาพนำค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดซื้อเมล็ดแตงเป็นกระป๋อง กระป๋องละ 5 บาท 10 บาทเนี่ย หน่วยของแตงของเฮานี่ก็จะบ่จับหน่วยนะ การที่เลือกเมล็ดพันธุ์ต้องเบิ่งนำค่ะ ตัวนี้เมล็ดพันธุ์ของเพิ่นจะราคาเป็นกระป๋องอยู่ประมาณ 500 ถึง 600 บาท แต่ตัวนี้เพิ่นแบ่งขาย แบ่งขายเป็นถุง เฮาก็เลยซื้อเป็นถุง ถุงละ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ดกมากๆ เลยค่ะพี่น้องนี่ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ